อะไรเพราะพ่อพ่อ
สวัสดีค่ะ
จะ จะเริ่มจะเป็นเนี่ยหนังต้น
สวัสดีทุกคนนะคะ
เริ่ม อะไรนะ
สวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆค่ะ ฝากขอใจด้วยนะคะ ปิ้งปิ้งปิ้งตอนนี้อยู่ที่ สตูดิโอ แกมมี่ นะคะ แกมมี่เพรส วันนี้ใส่แบบ แมนแมนทะมัดทะแมงนิดนึงเพราะว่าพี่ผู้กำกับบอกว่า
ใช่ คือใน
ให้ให้ใส่แบบว่าทะมัดทะแมงนิดนึงอยากดูลุคแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าวันที่หนูมาวันนั้นหนูใส่กระโปรง
คิว คิวเดือนหน้าที่มันเยอะเลย ที่หนึ่ง เออใช่
จริงๆหนูก็ได้ทุกลุคนะคะ แต่ว่าขอแค่ไม่ใส่ขาสั้นพอแบบประจำวันอะไรเงี้ยเพราะหนูไม่ชอบใส่ขาสั้น ใส่ทั้งหามันเบื่อหรอแม่พี่น้องใส่แบบว่า ใส่แบบเป็นโปโปเป็นสั้นๆ สวัสดีทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ใส่เป็นแบบว่าเป็นเกาะอกหรือเป็นอะไรได้ แต่ว่าต้องเป็นขายาว สวัสดีพี่เปตอง กิยูคือเอินกลับกันเนาะ วันนี้มาเวิร์กช็อปละครอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้ก็มาเจอพี่ๆนักแสดง ตอนนี้รอเพราะว่า มามาเร็วเกินไปขอบคุณค่ะน่ารัก มาเร็วเกินไปมากเพราะว่ากลัวรถติดค่ะ แล้วทีเนี้ย มาบางหันนี่แม่หนูลืมเอาอัน <laughs> ลืมเอายาดมมาแล้วทีเนี้ยคือพี่พี่ขับแท็กซี่อ่ะแกก็เปิดฟังข่าวฟังอะไรใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันวิ่นหนานะแม่พี่น้องแล้วแล้วขับไวนะแม่แล้วมันเป็นเกียร์แบบเป็นเกียร์เป็นเกียร์ยังก็เขาเอิน
โอเคครับ
เออเป็นเกียร์กับ
หนูเลยดี
<laughs> มันเหม็นปะภาษาไทย สรุปแล้วเปิดกล้องวันไหน
ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้า
ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้า เปิดกล้องยี่สิบเอ็ดเดือนหน้า เดี๋ยวอาจจะได้ถ่ายรูปกับพี่ๆนักแสดงให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามีใครบ้างแล้วก็เรื่องอะไรเขาน่าจะโปรโมทก่อนจะเปิดกล้องเขาน่าจะบวงสรวงอยู่หรือเปล่า
ใช่
นี่แหละช่วงบวงสรวงเดี๋ยวหนูถ่ายลงให้ดูนะคะ
เขาน่าจะเริ่มโปรโมทวันที่หนึ่งสอง
อ๋อหนึ่งสองเออเริ่ม fitting ใช่ไหมเริ่มถ่ายโปสเตอร์ถ่ายอะไรนะคะ ฝากด้วยนะคะ ให้ทุกคนรอติดตามทางช่องวัน อยากจะบอกว่าบทบาทนี้คือแบบว่า เป็นตัวหนูเลยอะ เป็นตัวหนูเลยแล้วก็ เป็นเป็นถ้าเล่นถ้าเล่นไหมพี่น้อง เป็นแบบว่า ก็ก็คือหนูเลยหนูในเวอร์ชั่นแบบจริง ๆ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบติดตาม แต่ว่าติดตามแค่ในในในคอนเสิร์ตก็จะเห็นลุคหนูแบบว่าดูจริงจังดูแบบว่าอะไรนิดหน่อย พี่กินอะไรให้สูง อ๋อ น่าจะเป็นกำลังใจน้องสาว อุ้ยสวัสดีพี่คำเคนค่ะคินหัวเด้อไอายมันหมาน น่าน่าจะเป็นเพราะว่า คุณพ่อด้วยแหละค่ะ คุณพ่อคุณพ่อที่เป็นญี่ปุ่นอ่ะ คือแม่เป็นคนไทยแล้วพ่อเป็นญี่ปุ่นอันนี้คือพูดให้ฟังก่อนนะคะเผื่อใครไม่รู้ที่ที่ชื่อยูกิก็เป็นลูกครึ่ง แล้วทีเนี้ยโตซังอ่ะ โตซังแปลว่าพ่อในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเล่าสูงเล่าสูงค่ะ ประมาณร้อยแปดสิบกว่าๆเกือบร้อยเก้าสิบเลย แต่ว่าแม่อะแม่เตี้ย อีแม่เล่าผู้น้อย จริงๆแม่อุ้มเป็นคนตัวเล็กมาก แล้วแบบว่าเป็นคนแบบ หุ่นบางห่างหน่อยนะแม่อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอแป๊บนะลูกเดี๋ยวพี่เขาขอประชุมแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวรีบมาอ๋อวันนี้ใส่กางเกง
ใช่ค่ะ คือแม่เราจะเป็นคนแบบว่า หุ่นหุ่นบางห่างหน่อยเป็นเป็นคิงหน่อยๆตะกี้เราจ้อยค่ะ พี่เห็นภาพว่าตะกี้ผอมมากแม่แบบแม่ผอมจริงแล้วหุ่นดีจริง แต่ว่าตัวเล็ก ก็คือเตี้ยนั่นแหละพี่น้องแล้วที่นี่ หนูน่าจะได้ฝั่งพ่อมาก มาก ๆเลยแหละ เพราะว่า ตากระตีบคือพอ ส่วนที่คือแม่น่าจะเป็นตรงบ้างหนาเขาเอิ่นบ้างหนาปะเออ ตรงเนี้ยตรงอันตรงตรงเนี้ยพี่น้อง แต่ว่าทุกส่วนในร่างกาย แก้มขวาแก้มซ้ายก็ของป่า <laughs> ก็คือเหมือนพ่อหมดเลยทั้งทั้งความสูงแล้วก็ทั้งทายางแม่วะ
ตัว
ป้าจะเป็นเกิดแล้วจังตุ๋ยเนาะแล้ววะ ทายางก็คือ หุ่นก็คือ หนูจะเป็นคนที่หุ่นตรงมากทุกคน ก็คือบ่บ่รู้อ่ะพี่เห็นสาวบอลเลนเห็นสาวบอลเล่ญี่ปุ่นไหม นั่นแหละเป็นหุ่นแบบนั้นเลยทุกคนเป็นแบบว่า เป็นไล่กว้างๆผู้สูงสูง แล้วก็บ่ค่อยขาวแต่ว่า ดากสิลีบ <laughs> บ่มีสะโพก หนูก็ไม่มีสะโพกเหมือนกัน ทุกคนมันก็เลยเวลาออกกล้องมันเลยดูแบบ คือจังมันบ่มีแอวจังซี้นะมันสิมีแอวได้จั่งใดผู้ผู้ผู้หนึ่งบ่มีดาก หนูก็เลยต้องพยายามใส่กางเกงตัวใหญ่ๆ สวัสดีค่ะ
นี่พี่คิงค่ะเดี๋ยวแกจะดู
พี่ขอดู
อ๋อหุ่นน้องหน่อยไซส์ค่ะ
หุ่นเฉยๆวัด ถ้าวัดเดี๋ยวไม่เป็นไร
วันนี้หนูใส่ตัวใหญ่มา
น้อง ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไร
อืมตัวเล็กอยู่ ไม่พี่แค่กลัวสะโพกกับ
อุ้ยสะโพกไม่มีเลยค่ะ อันนี้ใส่พังๆมา
ไม่มีอะไรเลย ไม่ไม่ไม่ได้หนูกลัวแค่ว่าพอมาถึงแบบ fitting อะ สะโพก
อ๋อ
อ๋อสะโพกใหญ่
นะ เพราะว่า เราเน้นไปทางขาสั้นไง
อ่า
ขาสั้นเลยเหรอคะ
ไม่ได้มันก็มีความความ น่ารักอยู่ แต่ว่ากลัวว่าเพราะว่า
ทำไม
คือหนูไม่มั่นใจเพราะว่าหนูเป็นคนที่หัวเข่ามันมีมันมีแผลแล้วมันแบบว่า
อ๋อ
มัน
ไหนลูก
มันเป็นแผลตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้
อะค่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอก นักแสดงบางคน น้ำน้ำเหลืองไม่ดีอ่ะเขาก็
เดี๋ยวโปะเดี๋ยวนั่นก็ดี
อ๋อ
เขาก็ต้องนุ่งสั้นเขาต้องเล่นตามหมด
แต่เดี๋ยวเราเราไอ้นั่นหาดูแลไม่ต้องห่วง
อะไรเงี้ย โอ้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ตัวเล็ก
ไม่มีสะโพกเลยค่ะ หนูใส่พังๆมา
สะโพกน่าสงสารเนาะ
<laughs> หนูได้ไปเยี่ยมญาติทางพ่อบ้างไหมลูก คือ น่าน่าจะ น่าจะตุยหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าคุณพ่อก็ค่อนก็ค่อนข้างแก่มากแล้วค่ะ ที่ที่มีหนู แม่เล่าแม่เล่าประมาณสามสิบ ยี่สิบเก้าอ่ะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ แต่ว่า แต่ว่าพ่อ โอ้คุณพ่อนี่ห้าสิบกว่าแล้วมีหนูอ่ะก็คือหนูเป็นเป็นเป็นแบบมันบอกได้บ่น่าจะได้อยู่มั้งไม่ไม่อันนั้นหรอก ก็คือมันเป็นเรื่องปกติแล้วเนาะทุกคนสมัยนี้ มันเป็นแบบว่าหนูเป็นเด็กกิฟนะแม่พี่น้องเป็นเป็นเด็กหลอดแก้วหรือหรือเปล่าที่เขาเรียกเออเป็นเด็กหลอดแก้วเอาแบบเอา เอาเชื้อของพ่อกับแม่มาผสมกันในในหลอดอะไรเงี้ยแล้วค่อยฉีดเข้าในตัวแม่ เพราะว่าคุณพ่อก็ค่อนข้างค่อนข้างแก่แล้วก็ก็ไม่ไม่สามารถ เป็นแบบธรรมชาติได้มันว่าพี่เกี่ยวกันไหม
อะไร
คุณพ่อเออมันก็เลยนี่แหละ
ใช่
อีกสาเหตุหนึ่งที่หนูป่วยง่าย น่าจะเกี่ยวกัน แล้วก็หนูออกก้อนกำหนดพร้อมอ่ะออกประมาณเจ็ดเดือนกว่าหรือแปดเดือนนี่แหละ แล้วก็เข้าแต่ว่าก็บ่ได้เข้าตู้อบเด้เพราะบ่ได้เรื่อง ออกมานี่แบบโอ้ตัวแดงคัก พอสิผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อีหลี แล้วก็ บวกกับช่วงช่วงประถมที่หนูอ้วนๆน่ะ หนูชอบ หนูชอบกินนมมาก แบบปิดเทอมมันสิเนาะค่ะ แม่แม่อาจจะเห็นแบบลูกๆถือ เอ่ออะไรนะลังนมเป็นนมโรงเรียนนะเขาเจ้าให้มาสามลัง แล้วก็พี่ข้างบ้านแกไม่ชอบกินก็ไปเอามาอีกสามลัง แล้วก็ของพี่สาวอีกแกก็ไม่ชอบกิน พี่ใบหม่อนนะว่ามากินนมก็เลยเอามากินอีก ก็เป็นเก่าลังกินผู้เดียวนั่นแหละ กินแบบกินค่ะกินแน่ไปโรงเรียนก็ต้องได้กินทุกมื้อ แม่นแม่นบ่มีโรงเรียนหนูก็หนูก็หนูก็ซื้อกิน ซื้อกินตลอดก็เลยน่าจะสูงเพราะอันนี้แหละ <laughs> เราหนายาวคือพอผอมแม่ว่า ตัวสั่งจะเป็นคนที่หน้ายาว แต่ว่าแต่ว่าก็ก็จำหน้าพ่อได้อยู่ค่ะจำได้อยู่ เสื้อน่ารักขอบคุณแม่นะคะ น้องบีวะซันน้องยูค่ะยูกิค่ะ วันนี้มา เอ่อ เวิร์กช็อปละคร เมื่อกี้พี่ costume ดูแลเรื่อง ละครเขามาดูเผื่อกลัวแบบว่ากลัวหนูสะโพกใหญ่ <laughs> ดูในภาพหรือเปล่า เบิ่งในภาพแบบว่าใส่ชุดหมอลำมันสิดูใหญ่เพราะว่ามันก็ต้องมีมีเสริมมีอะไรอยู่แล้วค่ะ ทุกคนอันนี้คือคือบอกตรงๆเลยที่แบบว่า พี่น้องว่าอุ๊ยโป๊เกินไปไหมไม่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถุงน่องชั้นหนึ่ง แล้วก็กางเกงอีก สองชั้น กางเกงก็คือ เป็นกางเกงข้างในนั่นแหละแล้วก็ใส่แบบว่า หนูต้องใส่เสริมข้างกับเสริมข้างหลังด้วย ให้มันดูแบบเต็มขึ้นมา เพราะว่าขันจ้อยก็นี่ก็คือแบบต้องใส่รุ่นสามโตเลยอะคือตะเกีย ขอดูเล็บหน่อยค่ะสวยมาก นี่จะไปทำใหม่อีกแล้ว เพราะว่าหนูเพิ่งทำมาได้วันที่สองหรือวันที่สามแล้วมันหลุด จะไปทำใหม่พรุ่งนี้ หนูทำอยู่ที่กูแก้ว แล้วก็อันนี้มากรุงเทพก็เลยจะไปทำร้านประจำอยู่แถวเลียบด่วนนะคะ มาเจอกันได้พรุ่งนี้ละครแนวหมอลำแม่นจ้าเป็นแนวหมอลำนี่แหละค่ะ ผมยาวไวมาก เดี๋ยวจงยาวๆให้สร้างแบบว่า ขอลองละลาตัดให้พี่ซ่าคือตะกี้แล้วก็สิยืดยาวๆบัดนี้ ขอบคุณพี่แซมค่ะ ขอบคุณของขวัญจากทุกคนนะคะ น่ารักมากเลย ขอบคุณกำลังใจนะคะ มาไลฟ์สดเติมกำลังใจ อ๋อฝากด้วยงานวันที่ยี่สิบห้าอะไรนะพี่
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดให้ให้แฟนๆซื้ออะไรนะ ที่แบบว่าเป็น
ไปซื้อของของแบรนด์นี้
เออเดี๋ยวหนูอ่านรายละเอียดให้ฟังนะคะแบบว่าเผื่อใครอยากมามาเจอกันเนาะเป็นแบบว่าเขาจะมีรางวัลให้อ่าร่วมลุ้นผู้โชคดี Top Spender ห้ารางวัลนะคะ สุดฟินกระทบไหล่กับยูกิไหทองคำมาสั้นมีใครยังไม่เคยเจอหนูไหมเผื่ออยากเจอนะคะ แล้วก็จะอาจจะตลกนิดนึงตัวจริง รับสิทธิ์ชมไลฟ์แบบ Exclusive ที่อลิเซ่ Brand Day นะคะ ของรางวัลสุดพิเศษคือรับสิทธิ์เข้าชมอลิเซ่ Live Brand Day แบบ Exclusive กับน้องยูกิไหทองคำได้ที่สตูดิโออลิสอลิเซ่ห้ารางวัลเอ่อหนึ่งรางวัลเข้าชมได้สองท่านนะคะ ก็คือหนึ่งรางวัลสามารถเข้าชมได้สองท่านฮะแล้วก็รับสิทธิ์ถ่ายภาพภาพโพลารอยด์คู่กับหนูนะคะ เป็นภาพแบบว่า เป็นเจ้าไหนเราเสียอธิบายยังไงเพื่อแม่แม่บ่เข้าใจเป็นแบบ
ที่มันเป็นอารมณ์แบบมัน
เหมือนภาพฟิล์มนะคะเหมือนภาพฟิล์มแต่ก่อนอ่ะเขาจะ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นภาพน้อยๆอ่ะ
เออ มันจะเป็นภาพน้อยๆแล้วเขาจะสิปริ้น
อารมณ์แบบเราถ่ายอยู่ในตู้นะตอนนี้อ่ะ
ใช่ เขาจะปริ้นออกมาให้เป็นแบบเป็นที่ระลึก เหมือนว่าแบบเออถ่ายภาพกับลูกสาวอะไรเงี้ย พร้อมลายเซ็นวุ้ยซ้อมเซ็นงามๆก่อนสิได้คุ้มค่าแม่ๆมาหา กติกาเพียงซื้อผลิตภัณฑ์อลิเซ่ผ่านช่องทางเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ทุกสาขาเลยนะคะ นี่มันจะเป็นซองแบบเนี้ย มีฝ้ากระรอยดำหน้าเด้งกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอย แล้วก็มีเอ่ออะไรนี่ ซีซีครีม เออ นี่ เป็นแบบนี้ อุ้ยมันสีอันนั้นบ่ล่ะ มันสีนั่นบ่ล่ะ ติ๊กต็อก ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แล้วก็ถ่ายรูปใบเสร็จ ใบเสร็จที่เราที่เราซื้อนะคะ ว่าว่าเราซื้อสินค้าของอลิเซ่นะ ถ่ายรูปใบเสร็จพร้อมแจ้งชื่อ สกุลเบอร์โทรศัพท์ ส่งส่งไปที่ Facebook อลิเซ่ไทยแลนด์นะคะ ย้ำนะคะ Facebook อลิเซ่ไทยแลนด์ภาษาอังกฤษนะคะ เผื่อเราได้เจอกันนะวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ รีบส่งไปเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาจะจะตัดสิทธิ์แล้ว ตอนนี้น่าจะมีคนส่งไปแล้วมั้ง เพราะว่าเราโพสต์อันนั้นอยู่ มีใครส่งไปแล้วบ้างมีไหมคะในไลน์ หนึ่งซองไม่แพงหรอกมั้งครีมซอง ลองเอาไปใช้ดูเผื่อเผื่อดีเผื่อเผื่อแบบว่าใส่ถือกำหนาพี่น้อง อยากให้หนูร้องเพลงบุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลง ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ลองมาแลงมาดมทั่วทั้ง ป่า ได้บ่นอนสำเนียงไต่บ่เคยเว้า บุษบาตาคมวายผมยาวเริ่มโตเต็มเศร้าเป้าไม่ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดสองสวยเกินใคร ส่งบ้านฟ้าเอลิเซ่ไทยแลนด์อ๋อใช่หนูลืมหนูลืมว่าหนูพูดชื่ออันแอปพลิเคชัน ขอบคุณหนึ่งหมื่นห้าพันไลค์ค่ะเคาะรัวๆนะคะทุกคน พี่เฟิร์สกับแม่กับพ่อก็จะกลับอุดรแล้วหนูก็จะอยู่กับพี่ใบหม่อนทุกคนไม่ต้องห่วงความปลอดภัยนะคะเพราะว่าเราอยู่ได้นะคะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูเผื่อแม่แม่เป็นห่วง โอเคไหมคะ เพราะค่ะ
กำลังเฮ็ดอันนี้
ฮะทำอะไร
กำลังทำบีฟอันนั้น
คืองามเถอะลูกสาวขอบคุณค่ะเสียงดีมากแม่หนูร้องเล่น เพราะอะไรนี่สิได้ลองดีๆให้แม่แม่ฟังได้เลย ร้องเพอขอบคุณนะคะ บุษบาตาคมวายผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเป้าไม่ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดสองสวยเกินใคร เริ่มถ่ายมาไหนคะละครเปิดกล้องยี่สิบห้าค่ะ ดีค่ะมิง สวัสดีค่ะ ให้พูดบ้านฟ้าบ้านเขียวอ๋อโอเคค่ะหนูลืม ล็อกประประตูหน้าต่างดีๆอยู่ใส่อยู่ตรงไหนคะ หน้าต่างนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่แบบว่าอยู่คนเดียวไง
โอ้อุ๊ย
พี่หมอน
แม่หนูขอโทษหนูนึกว่าหน้าต่างที่อยู่กับหนู หนูขอโทษหนูคิดหนูคิดไปไกลตัวเนี่ย พอเห็นเห็นนางไงมันแบบว่ามันเห็นข้างล่างหนูก็เลยเออคิดว่าแม่แม่เห็นหรือเปล่าหรือว่าหนูลืมรูดซิป อย่าสแกนนะคะ <laughs> พี่ลองเอากล้องมาสแกนว่ามันจะขึ้นว่า
มันสิขึ้นมาหยัง
ลองเอากล้องมาสแกนเปิดกล้องแล้วมันจะขึ้นลิงก์ ขึ้นไป
ไม่ขึ้น
ขึ้นมันขึ้นอยู่
อันนั้นว่าสแกน ไม่ขึ้นนะเกะ เกะไม่ขึ้น
เอาขึ้นบ่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ข้างหลัง
มันจะเกิดว่าอย่าง
ถ้าเบิง หนูซื้อมาเพราะหนูชอบแฮง
มาซิล่าแม่นบ่
บ่
บ่ขึ้นวะ
เอา
โทรศัพท์พี่ห่างเหรอ
เอาคือสิบ่ขึ้นของหนูขึ้นอยู่เดะ
อืมบ่ขึ้น
ในกล่องเอาในกล่อง
นั่นล่ะบ่ขึ้น
เอา ก็ขึ้นอยู่เมื่อคืน
ลองเอาสิบเอ็ดกันนะ
เออ หมายถึงอยู่คอนโดค่ะเป็นหัว <laughs> ขอบคุณค่ะ
สิบเอ็ดกับหัว อีสันซะแล้วเนาะ มาสวนเห็นบ่ ฉันมาแล้วอ่ะ
อุ๊ยตัวละสามร้อยกว่าบาทคุณเด้อนี่ มือนี่ใส่เสื้อคลุมม่านซื้อเด้อปกติ ไม่หนูคิดภาพที่แบบว่าเวลาเรานั่งวินมอไซค์อะไรเงี้ยแล้วมีคนแบบสงสัยมันมันเฮ็ดอีหยังวะ มันเป็นเสื้อที่ตึงนี่หนูชอบมันบ่ได้ตึงแบบว่ามันเขียนดาไปเลยนะแม่คือมันเป็น คิว อาร์ code เลยคนแบบสแกน น้องยูเล่นเป็นนางเอกใช่ไหมยังไม่บอกดีกว่าค่ะ ต้องรอดูค่ะต้องรอดู หนาคือแมงสาบแฮง รอชมละครนะคะหนูเล่นคู่กับใครแน่แม่ตัวถามได้นี่หนูสิเลือสิลงปากเว้า <laughs> อ๋อแล้วก็ฝากด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ เอ่อผลิตภัณฑ์ของ วาย เค เค Cosmetic แล้วก็ วาย เค เค Smile Green Group นะคะมันจะมีเอ่อปุ๋ยยังมีอยู่บ่
มีครับแต่ว่า
อ๋อปุ๋ยสั่งพีได้ปุ๋ยสั่ง
รอ
pre-order ได้นะคะเป็นเป็นปุ๋ยที่แบบว่าใส่ใส่อหย่างต่างๆแล้วมันสีงามนะคะพี่น้องเพราะว่าใส่ทุเรียนไปที่ที่สวนหนูก็ก็เออเริ่มขึ้น เล่นคู่กับพี่นุกใช่
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกค่ะ ก็คือใส่ใส่ไปแล้วอ่ะมันมันมันสีแบบงามนะแม่พี่น้องลองเอาลองเอาไปดูถ้าถ้าไม่เชื่อหนูก็คือต้องต้องลองอะค่ะแม่แม่เพราะว่ามันมันก็บ่ได้ราคาสูงขนาดนั้น แล้วก็ ลิปสติก คุณ อะไรเนี่ยเคยดูข่าวค่ะคนในคอนโดเป็นคนร้ายซะเองค่ะปีนจากชั้นสี่ไปชั้นห้าค่ะเมื่อสองอ๋ออ๋อเห็นอยู่ค่ะแม่ คือ อิหยังล่ะมาสิบอกหยัง ลิปสติกค่ะ สามารถตัวจริงค่ะตัวจริงพี่นุกไหมเห็นแวบๆเห็นอยู่ไหนคะ
มีแต่พี่เฟิร์สเนี่ยแหละครับ
<laughs> ทุเรียนปลูกยากไหมคะก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะแม่ใช้เวลานานแม่หรือไอไอ เอียงก่อนเนี่ยลืมอีกล่ะลิปสติกนะคะลิปสติกของอุ้มรัก นะคะสั่ง pre-order ได้ คือตอนนี้หนูยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัวแต่ว่าเป็นแบรนด์สินค้าของแม่เนาะหนูก็เลยแบบเออวาวซ้อยกันแบบว่าเพื่อพี่น้องแบบสนใจแต่ใช้ดีจริงหนูใช้อยู่แล้วหนูทาด้วยแบบก้อนสีนอนหนูกระทาให้ปากมันแบบว่าอองตองจังนอยแบบว่าเขาบ่อยากปากซีดอย่างเงี้ยพอทาแล้วมันจะมีกลิ่นหอมแบบสตรอเบอรี่นะคะเป็นเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็ มันจะชุ่มชื้นมันไม่แบบว่าไม่แห้งปลาเส้นอร่อยนั่นเห็นไหมใครใครซื้อไปแล้วฝากรีวิวด้วยนะคะ ก็สีสวยค่ะส่วนตัวหนูชอบสีศูนย์สี่เพราะว่าเป็นสีส้มเป็นสีส้มที่แบบว่าเป็นสีส้มที่จริงใจเพราะว่ามันผสมแบบสมเปรแต่ยานมันสมแบบว่าส้มพอดีมากแล้วส้มแบบน่ารักเป็นแบบว่าขอสแกนหน่อยสแกนเหรอคะ มันเป็นส้มแบบน่ารักเป็นเป็น <laughs> เป็น <laughs> เป็นส้มแบบเด็กสาวนะคะแม่แม่คนไหนที่ น้องยูระวังพี่เปิ้ลมา พี เค เอาไอเปิ้ลเล่าไรบ่แม่ มาเลยมาเลยไอเบิ้ล มันเป็นส้มที่แบบว่าถ้าสมมติแม่แม่คนไหนอยากกลับมาเป็นสาวแบบสิบสี่ขวบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ลองเอาไปทาได้นะคะสแกนได้ยังคะ สแกนได้ไป มันมีพิกัดอยู่ไปหาเอาใน ไอ จี เขาไม่ได้จ้างหนูรีวิว ว่าสิบอกยังล่ะก็ก็คือสวยทุกสีค่ะแต่ว่ามันมันหลอดละเท่าไหร่นะพี่ร้อยห้าสิบเก้าหรอ
อะไรนะ
ลิปสติก ร้อยห้าสิบเก้าแต่ถ้าซื้อเป็นชุดหนึ่งอ่ะได้ห้าหลอดก็สี่ร้อย
สี่เก้าเก้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็คือคุ้มกว่าเพราะมันจะตกอยู่ที่หลอดละเก้าสิบเก้าบาท นะคะก็สั่งพีได้นะคะตอนนี้กำลังผลิตอยู่เพราะว่าโรงงานผลิตไม่ทันมากแบบหัวหุ่นแห้งเพราะว่ามา สองพัน หลอดก็คือหมด สองพัน หลอดภายในสามวัน บ่ต้องย่านเล่ากับพีเคเลยมาเลยไอ้เบิร์นมาโหลด <laughs> แล้วก็เอ่อช่วงนี้พี่เปิ้ลแกพักไร <laughs> แล้วก็ เอ่ออะไรนะหนูว่าสิบอกยัง แล้วก็ตอนนี้มีมีครีมเป็นเซรั่มนะคะเป็นเซรั่มหน้าแบบว่า ลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ทำให้หน้าแบบ ริ้วรอยตื้นขึ้นคือหนูก็ใช้เพราะว่า ถ้าหนูไม่แพ้แม่แม่ก็น่าจะใช้ได้เพราะหนูหนูเป็นคนที่แพ้ง่ายมากเวลาเวลาแบบว่าใส่ครีมอย่างที่มันแปลกๆกันสินะพอพอใช้ไปแล้วมันก็จะสิวขึ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตกลงเล่นมะเนี่ย ตกลงเล่นละครได้ปะเนี่ย
เล่นค่ะเล่นค่ะ
ก็ไปด้วยกันอยู่ตลอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ แล้วมันก็จะแบบว่ามันก็จะดีขึ้นริ้วรอยอะไรเงี้ย ชื่ออะไรนะอลิสเหรอ
อะไรนะ
เซรั่มอลิส
ใช่
แล้วก็จะมีกันแดด กันแดดเหมือนมันเป็นเนื้อแบบว่าเป็น primer ทุกคน เพราะว่าเวลาแต่งหน้าจังสินะพอแม่แม่ทาลงไปแล้วปกติแล้วคันสมมติแต่งหน้าคือจังหนูแต่งหน้าแบบ everyday look ก็ก็ต้องใช้ primer ลงเพื่อไม่ให้หน้ามันถูกไหมคะแบบว่า แต่อันเนี้ยเหมือนมันมันเหมือนมันลงโตมาแล้วอะมันจะมีสีเนื้อกับสีขาว สีขาวยังไม่มา ใช่ไหม สีขาวยังบ่ขายด้วยเนาะพี่ มีแต่สีเนื้อนะคะ ตอนนี้ แต่สีขาวก็ใช้ดีสำหรับสำหรับใครที่ต้องการแบบว่า เออ ฉันวันนี้ฉันอยากไปแบบว่าแต่งหน้าแต่ไม่อยากทาแป้งอะไรเงี้ย ก็ทาสีขาวหน้าก็จะดูสว่างอ๋อการมองเห็นอะไรถูกจำกัด เป็นอย่างนอนนี่เนี่ย ไฮต้าละกินว่าเป็นอย่างจ้าเดี๋ยวลบไล่เล่นเลยน้องเฟิร์ส เล่นค่ะเล่น
คือรูปว่าเล่นคือรูปว่าอั่นเพิ่นถามว่าเล่นหยัง
เล่นเล่นค่ะเล่น เดี๋ยวหนูให้พี่เฟิร์สเล่น น้องยูแพ้ง่ายพยายามอย่าดื่มนมวัว แต่แต่นมหนูหนูไม่แพ้เลยนะคะ หนูดื่มได้ทุกนม เล่นเลยน้องเฟิร์สน่ะเห็นไหมเราเดี๋ยวรอดูพี่เฟิร์สในละครนะคะ
โอ้ยบ่ล่ะ
เล่นอุ้ยเป็นยางเอฟเอฟ ถือว่าเป็นแบบเปลี่ยนบทบาทเลย รอดูได้เลยค่ะ อุ้ยบออีหลีข้าเจ้าว่าเอิญไปเล่นเด้อ ยูกิสูงเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบค่ะ น้ำหนักตอนนี้สี่สิบเก้า สวัสดีพี่ฟิล์มณัฐพลค่ะลำเพลินโชว์อยากไปดูมาก แต่ว่าไม่ว่างเลยช่วงนี้หนูอยู่กรุงเทพตลอด มาซีบอกยังอีกล่ะ มีเซรั่มแล้วก็มีอะไร อ๋อ มีกาแฟ กาแฟแบรนด์อะไรนะ ชื่อ ยู บี เหรอ สวัสดีค่ะ
วันนี้สวยใสจังคนละ character กับวันนั้นเลยนะคะ
<laughs> เห็นพี่เขาบอกว่าใส่แบบทอมัสทแมงมา
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะอาจจะมีทำแบบทำเวิร์กช็อปอะไรนิดๆหน่อยๆจะได้ทำมาทำแมง
ค่ะ
แล้วหนูเปิด
มันก็จะมีเอ่อชาเขียว โกโก้ แล้วก็กาแฟ ก็คือกินกับจอย วันนี้หนูก็กินมา เพราะว่ากินแล้วมันก็ไม่ไม่หิวนะแม่เพราะว่ากินของไม่ค่อยได้
น้อง
สวัสดีค่ะ
ห้องไหนอ่ะ มาทางไหนบุโกะ
เราถ่ายเซรั่มใช่ไหม
ผมไม่สนกูด้วย
ใช่
น่าจะห้องนี้ห้องนี้เออเขาเปิด
เล่นค่ะเล่น เล่นค่ะเล่น
สรุปเล่นบ่
เล่นเล่นค่ะเล่น เล่น
ตู่ก็ออกออกอากาศ
เรน
นี่เห็นไหม เอฟ ซี บอกว่าให้พี่เฟิร์สเล่น
หืมนี่ เอฟ ซี นี่ไล่อยู่เปล่า
ไลน์ TikTok ค่ะ
โอ้ยใน TikTok ค่ะ
อ๋อ เอาเลยเอาเลย
แต่ว่ายังยังไม่ได้บอกนะคะว่าอะไร
ว่าเป็นยังว่าเป็นยังไล่ไปเลย
สาวสี่สิบเก้าผู้ใดนอจ้า เบอร์สะ
ใครจะสั่งน้ำเปล่าเอาสั่งน้ำเปล่าสั่งน้ำกับคนนี้ได้
เออห้องนี้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่สิ
อ๋อ ต้องตั้งค่าช่องห้ามโชว์ อ๋อ มันเป็นแบบว่า ของหนูมันเป็นแบบ creator แล้วก็สาธารณะหรือเปล่าใช่ไหม เขาเลยไม่ให้ TikTok น้องยูโดนปิดใช่ค่ะใช่ โพสต์คลิปก็ไม่อันนั้นเลย มันมันต้องทำยังไงคะแม่แม่
เดี๋ยวดูก่อนว่าเดี๋ยวถามครูก่อนว่าถ้าไปห้องนู้นได้ไหม
ปกปกติแล้วถ้าถ้าไลฟ์อ่ะคนคนสิขึ้นพันแปดเลยดิ ถ้าไลฟ์ใน TikTok แล้วก็เวลาลงคลิปอ่ะคนจะดูไม่ไม่ต่ำแสนตลอด แต่หลังๆมากคือแบบ หนูพยายามโพสต์โพสต์โพสต์หลายๆเพื่อปิดกัน เออ เปิดการมองเห็นแต่ว่า มันจะมีมันเกี่ยวกันไหมคะ แบบว่ามันจะมีแบบบางคนเข้ามาส่อง TikTok เราแล้วกดหัวใจแบบรัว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 มันเลยทำให้ปิดกั้นหรือเปล่า อันนี้หนูไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มันมันเกี่ยวกันไหมคะ ขอบคุณสามหมื่นสองพันไลค์ค่ะ
ครึ่งชั่วโมง ต้องแล้วเด้อ ลุกละครึ่งชั่วโมงก็พอ
ต้องให้ เอฟ ซี กดใจเยอะฝากด้วยนะคะ ขอใจหน่อย หรือไม่งั้นก็เวลาหนูโพสต์คลิปนะคะ ฝาก repost ด้วยนะคะสรรพคุณสินค้าบางอย่างเขาห้ามพูดมันจำกัดการอ๋อ โอเคค่ะ อ๋อ เกี่ยวใช่ไหมคะ ไม่ได้ดูละครมาสิบปีแล้ว เดี๋ยวจะดูทีวี <laughs> ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ จริงๆ หนูก็ไม่ไม่ดูทีวีนานมาก แต่ว่าหลังๆมาดูละครเหมือนดูทองประกายแสงหนูก็ดูทาง